อายุเท่าไหร่อะเชปากาตาเดียสลกบอลเกตาตาเดีย แบมือ ให้คู่ให้คนดีนะ จิตใจดี
ด้วยกันหมดเลยค่ะแม่
ก็อย่าลืม เอาไป ขอร้อยแม่ขอพร ไปอยู่นู้นน่ะแม่คุ้มครอง เข้าใจไหม ป้องกัน นะและทำให้ดีอย่าโลภ ทำด้วยสติอยู่ในศีลธรรมทำอะไรอยู่ในศีลธรรมแล้วเราจะไม่ลำบาก
तेरे चरणों में
แต่ลูกได้ไปมีคู่ที่ดีในอนาคตไม่ต้องกลัวนะ
मेरा जीवन है, तू माँ है मेरी।
อย่าให้ลืมนะ บาแก
तेरे चरणों में मेरा जीवन है, तू माँ है मेरी। मैं जैसी हूँ
แม่พรนะ
सब तुझसे हूँ,
สำเร็จลูกรู้หมดกันยัง
बस कृपा है तेरी। तेरे चरणों में
ถ่ายรูปหน่อย ได้หนังสือไปยัง
मेरा जीवन है, तू माँ है मेरी।
อ่า บาแกสเรกาบาตริยสเรกบอลเกตาบาเซมกบาตริยสเรก เมื่อกี้ได้ไปยัง ได้ไปยัง บาเกสกบอตริยบอตริยสเรกบอต อ่ะ ดวงลูกอ่ะ ดีขึ้นนะเป็นคนหน้าหัวเหนียวฟูแล้วก็แต่ชอบ คิดเยอะ ชอบอะไรที่แบบว่าทำให้เราเหนื่อยอ่ะเหนื่อยใจอ่ะ เข้าใจปะแต่เป็นคนที่กล้าและเป็นคนที่เก่งและลูกประสบความสำเร็จนะเอาให้สุดแล้วบูชาแม่เอาแม่ให้สุดใจแล้วลูกจะทำอะไรลูกก็จะประสบความสำเร็จ
जो दिया तूने दिया,
ลูกเป็นคนเก่งนะยกนิ้วให้ เลย
मेरा क्या अपना है,
ดวงลูกเปิดนะ เข้าใจปะวัน นี้มาเปิด
तूने जो साथ दे तो
เลย เปิด
हर खुशी सपना है।
บาตอเรียสเรีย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 
जो दिया तूने दिया,
บาตอเรียสเรีย บาตอเรีย
मेरा क्या अपना है,
บาตอเรีย สเรียบาตอเรีย
तूने जो साथ दे तो
บาตอเรียส เรียบาตอเรียสเรียบาตอเรียสเรียบาตอเรียส
हर खुशी सपना है। तूने ही दिया है मुझको अपने पाँव की धूल,
เอา ดวงลูกจะพลิกหน้ามือเป็นหลังตั้งใจนะ
ये धूल बन गई मेरे तकदीर का सुंदर फूल।
ทำอะไรกันไป
ये फूल खिला,
อ่ะ ทำบุญ
तेरा प्यार मिला,
อ่ะถ่ายรูปกับแม่
तू माँ है मेरी।
กลับไปที่เทวไลนะลูก นะ
मैं जैसी
แบมือสำเร็จมากเนอะ
हूँ
สนุกไหม
सब तुझसे
สนุกไหม
हूँ,
มาอีกไหม
बस कृपा है तेरी।
มาอีกไหมไม่ได้ยินเลยมาไหม
तेरे चरणों में
มานะ
मेरा जीवन है,
เจอกันนะ ดูทุกวัน ดูที่ไหน ในโทรศัพท์ TikTok หรือเพจหรือติ๊กเหรอโอ้ เอฟ ซี เหรอสาธุเลยขอบคุณมาก ในวันนี้ติดตามที่เพจพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชลบุรี หรือ TikTok อาจารย์แม่โจ๊กนะ ติดตามชมคลิปตัวเอง แล้วก็ลูกตัวเองนะ ลงได้ไหม ลงรูปได้ไหม เซ็นเซอร์เปล่าไม่ต้องนะ <laughs> ต้องปิดหน้าไหมไม่ต้องนะ นะ แล้วก็ ได้
जो किया तूने किया,
แม่นาคีและแม่กาลี
मैं क्या कर पाई हूँ, तेरे आशीष से ही यहाँ तक आई हूँ। जो किया तूने किया,
กรีดเลยกรีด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 เลย
मैं क्या कर पाई हूँ, तेरे आशीष से ही यहाँ तक आई हूँ।
กรีดเลย
मैंने तेरा ध्यान किया जब हर बिगड़ा बना है काम, मेरी नस नस में बस गया है बस एक तेरा ही नाम। बोले तन मन बोले धड़कन,
เยสเรียบาตา
तू माँ है मेरी,
บาเยสเรียบาตา
मैं जैसी हूँ
โอเคกาบาเบสิกาบาเยส
सब तुझसे हूँ,
อ่ะครั้งแรกใช่ไหม
बस कृपा है तेरी, तेरे चरणों में
เปิดพูดภาษาเทพด้วย นะ ใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวไปดูคลิปตัวเองนะ แต่ไม่รู้เสียงจะเข้าปะ
मेरा जीवन है,
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
तू माँ है मेरी।
สั่นไหม แต่ก็โล่งโล่งไหมเบาแล้วใช่ปะตอนแรกมันอั้นใช่ไหมเบาแล้วนะรู้สึกยังไงบ้างเออพระแม่กาลีนะสวดบูชาด้วยนะได้หนังสือพระแม่ไปปะเคยได้ไปไหมเล่มก่อนหนูเอาอันนั้นอ่านไปก่อนสวดบทบูชาพระแม่กาลีนะนะสาธุลูกมาทุกปีละจะมาทุกปีนะสาธุลูกมีอะไรถามอีกไหม